สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit นะ วันนี้จะมาปั้นตัวละครกันเป็นคิวของ Wuthering Waves แล้วนั่นก็คือ Jiyan นี่เองนะ ซึ่งตู้ครึ่งหลังเนี่ยเขา rerun มาเป็นตัวแรกเลยในการ rerun ครั้งนี้เนี่ย ซึ่งบอกได้เลยว่าใครพลาดไปก็เปิดก็ได้นะ ส่วนผมลอยตัวรออาวุธจีซีนั่นเองนะ การเล่นนะครับ ซึ่ง Jiyan เนี่ยจะดีทั้งตีปกติ skill แล้วก็ ulti ได้เลยนะ ดีทุกจุดเลย เขาจะเน้นแบบเล่นมันๆได้เลยนะ ซึ่งการตีปกติของเขาเนี่ยเขาจะตีปกติต่อเนื่อง ห้า ครั้งแล้วสร้าง damage ลมเลย ซึ่งสังเกตท่าที่มันมีวงวนรอบตัว Jiyan นะ อันนั้นแหละคือมันจะแรงเลย แต่การโจมตีหนักนั้นเนี่ยเขาก็จะงัดศัตรูให้ลอยกลางอากาศ แล้วเราก็นัวศัตรูแบบต่อเนื่องบนกลางอากาศได้เลยนะ เราตีศัตรูกลางอากาศได้ที่แล้ว แล้วเราก็จะให้เขาพุ่งโจมตีได้เลยนะ แต่เราพุ่งโจมตีเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็ทำการตีปกติอีกที เขาก็จะหอบมางัดพื้น งัดใส่ศัตรู ซึ่งจะทำให้เกราะ monster นั้นแตกง่ายขึ้นนั่นเองนะ แต่เรื่องของ skill เนี่ย Jiyan จะพุ่งไปข้างหน้าทำ damage ลมนะ ส่วน ulti นะครับ มันจะมี สอง แบบแบบยกและแบบไม่ยก สังเกตจากท่าได้เลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เรามาดูทีละส่วนกันดีกว่า แบบไม่ยกนะครับ Jiyan จะเรียกมังกรคู่ใจออกมา แล้วเรากดตีปกติค้างได้เลยนะ กดค้างไปเลยไม่ต้องทำอะไรมากแค่นั้นเลย อันนั้นคือเป็นท่า signature ของเขาเลยนะ ก็คือเราจะปล่อยให้ ulti ลำไปเรื่อยๆ ซึ่งได้ทั้งรวบมอนได้ทั้ง damage นั่นเองนะ บอกได้เลยนะครับว่า ulti สนุกมาก เป็นท่าที่ผมชอบเหมือนกัน ส่วนแบบไม่ยกนะครับ มันจะใช้แบบนี้ได้ ถ้าเราใช้ skill E แล้วในขณะที่เรามีแต้มเกจ resolve มากกว่า สามสิบ หน่วย Jiyan จะใช้ค่า resolve สามสิบ หน่วย เพื่อใช้ท่านี้เลย ซึ่งจะใช้ท่านี้ได้ แต่ก็รำแบบท่าที่ไม่ยกได้เหมือนกันนะ ส่วนเรื่องของ Intro Skill นะครับ ตัว Jiyan จะกระโดดพุ่งหอกใส่ศัตรูกลางอากาศนะทำ damage ลมเลย ซึ่งท่านี้แหละเราสามารถกดตีทำ combo ต่อเนื่องได้เลยนะ ส่วน Outro Skill นะ ถ้าเพื่อนร่วมทีมทำการโจมตีหนักตัวศัตรูแล้วมันจะมีออร่าที่รอบตัวเราที่เรา intro skill เข้ามานะ แล้วการโจมตีหนักเนี่ยมันจะทำให้มี damage เสริมออกมา สังเกตที่เวลาเราตีหนักโดนมอนแล้วเนี่ยมันจะมีหอกของ Jiyan ออกมาช่วยทำ damage สังเกตได้จาก damage เขียวได้เลยนะทำ damage ลม สามร้อยสิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ของค่า เอ ที เค ของ Jiyan ได้เลยนะ ซึ่งสมมุติเนี่ย Jiyan มี Attack สามพัน เนี่ยแรงนะเว้ย เอาไปคูณกับ buff damage ลม สามร้อยสิบสาม ได้เลยนะบอกเลยเลยว่าโคตรแรง แต่ buff นี้เนี่ยจะอยู่ได้แค่ แปด วินะ ซึ่งในขณะที่เราทำ damage ปุ๊บแล้วเนี่ยเผลอๆมอนก็ตายก่อนที่มันจะหมด buff เลยนะ ส่วนทีมนะครับ ซึ่งทีมเนี่ย Jiyan เนี่ยถ้ามีตัว buff ตีหนักจะดีมากเลยนะ ซึ่งทีมที่จะไปได้ก็คือมอร์เดฟี่ก่อนเลยสำหรับทีมนี้เนี่ยก็ใช้มอร์เดฟี่เนี่ยเป็น sub ดี พี เอส เนาะคอย buff damage โจมตีหนักให้ Jiyan และในส่วนของตัว sup เนี่ย ใช้เวเรน่าดีกว่าเวเรน่าเนี่ยก็คือเขาจะมี buff เอ ที เค แล้วก็ heal ทีมเนาะหรือถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนเวเรน่าเนี่ยเราใช้เป็นชอคิปเปอร์ก็ได้ชอคิปเปอร์ก็ทำหน้าที่คล้ายๆเวเรน่าเนาะก็คือเขาจะเป็นเวเรน่าเวอร์ชันอัปเกรดเองนะพูดง่ายๆ เอามาใช้เอามาใส่แทนกับเวเรน่าก็ได้นะ อันนี้คือเป็นทีมที่ผมมองว่าเล่นได้ สบายๆเลยนะสำหรับทีม Jiyan เนาะหรือว่าเราจะเปลี่ยนก็ได้เอามาเดฟี่ออกเอายางอย่างมาก็ได้นะยางอย่างเนี่ยเอามาช่วยปั่น Resonance Energy ให้ Jiyan ก็ได้นะ ซึ่งทีมนี้เนี่ยผมมองว่าใช้ได้เหมือนกันนะ อาวุธนะครับ ซึ่งดีสุดเนี่ยคงจะเป็นประจำตัวเขาเลย ออฟเขาก็จะให้ crit damage เยอะนะครับ stat เขาก็จะให้โบนัส damage ธาตุทุกอย่างเพิ่มขึ้นเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์เลย แต่ทุกครั้งที่เราใช้ Intro Skill หรือ Ulti แล้วเนี่ย จะทำให้ buff โจมตีหนักเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่ง Jiyan เขาใช้ตีหนักอยู่แล้ว หรือถ้าไม่มีประจำตัวเนี่ย เราใช้อาวุธของ ห้า ดาวตัวอื่นก็ได้นะ อาวุธของเจ้าเมืองก็ได้นะ เอามาใช้ก็ได้นะ เพราะอาวุธเขาเนี่ยยังไงยังไงในอนาคตก็มีคนใช้เหมือนกันเนาะ stat ก็คือเขาจะให้โบนัส damage ธาตุ สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ และเมื่อเราใช้ Intro Skill เนี่ยเขาจะให้ buff Ageless Marking ซึ่งจะเพิ่มโบนัสเสียหายของ Resonance Skill เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นเวลา สิบสอง วิ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าใช้ได้เหมือนกัน อีกงานก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นของ ห้า ดาวเหมือนกัน เป็นของตู้ถาวรเลย ซึ่งก็คืออันนี้นะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ได้มาไม่เสียหาย ซึ่งจะให้การฟื้นฟูพลังงาน สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะ และเมื่อเราปล่อย skill Resonance เนี่ย จะเพิ่ม damage ของ Resonance เนี่ยเหลือตีนั่นเองนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ สามารถ stack ได้ถึงสอง stack ได้เลยนะ อันนี้คือมันจะอยู่ได้ถึง สิบสอง วิเลยนะ หรือ สี่ ดาวก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เป็นอาวุธ วี พี เลย ก็เป็น Autumn Test นะ ให้ crit rate stack ก็คือจะเพิ่ม Attack สี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเราโจมตีปกติหรือว่าโจมตีหนักเนี่ย stack ได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ อันนี้คือมันจะอยู่ได้ถึง เจ็ดวิเลยนะเอฟเฟกต์อันนี้ และสามารถเกิดขึ้นได้ทุก หนึ่ง ครั้งในทุกๆ หนึ่ง วิเนี่ย หรือเราจะใช้อันนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เป็นอาวุธสี่ดาวเหมือนกัน เป็น Helios Cleaver อันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่เสียหายนะ ถ้าเราไม่มีเจ้า Battle Pass หรือ ห้า ดาวชิ้นอื่นๆ เราใช้อันนี้ก็ได้ อันนี้ใช้แก้ขัดไปก่อนได้เลยนะ Echo นะครับ เราจะใส่เป็น สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง นะ ดีกว่าใส่ดีกว่า สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง คอสสี่เนี่ยเราจะใส่เป็นลิงลมของอัพ Jiyan ได้เลยนะ ออฟหลักนะครับ คอสสี่จะเป็น crit rate หรือ crit damage นะ คอสสามเป็น damage ลมใส่สองช่องเลยนะ damage ลม ส่วนคอสหนึ่งเนี่ยเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ใส่สองช่องนะ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ส่วนออฟรองนะครับ ก็จะใส่เป็นฟื้นพลังงาน crit rate crit damage โจมตีหนัก Attack เปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ การอัพ skill นะครับ ให้อัพเป็น ulti skill Resonance แล้วก็ Forte Circuit นะสามอันนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับผมว่าน่าเปิดไหม Jiyan อะผมว่าเฉยๆดีกว่า ถ้าข้ามได้ก็ข้ามนะไปรอตู้หน้าดีกว่า patch หน้า ซึ่ง patch หน้าเนี่ยผมมองว่าน่าเปิดดีกว่า ซึ่ง Jiyan เนี่ยเขา damage แบบไม่ได้เป็นแบบเป็นล้านเป็นแสน damage แบบบึ้มบั้มเขาจะเน้นแบบว่าสนุกเน้นเอานัวซะมากกว่าก็ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยเด้อแล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อบ๊ายบายครับผมไปแล้วนะไปแล้วนะ